สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่ขู่ทุกคนครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องกับเพจบ่าวบูมพาแซ่บนานๆที่พี่น้องเอ๋ยมาพี่น้องมื้อนี้ได้เมนู
แกงเห็ดปวก
แกงเห็ดปวกพี่น้องเอ๋ยแซ่บๆกับแจ่วบองพี่น้องมา
ตำมาแต่บ้านเลย
บรรยากาศหน้าบ้านคือเก่าพี่น้องเอ๋ยกินกับเมียอีกคือเก่าวันหยุดมื้อนี้เอานำโลดพี่น้องเห็ดปวกดอกใหญ่ๆดอกตุ่มๆ
ใหญ่บ่เนี่ย <laughs> ใหญ่ดอกเดียว
นี่เด้ดอกใหญ่ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อสู่ขู่ทุกคน เอา
ปลาแดกยา
อุ้ยดอก เอาเพื่อพี่เพื่อน้องดอน
ปลาแดก
ห่วย
เห็ดปวกเฒ่า <laughs>
หวานจน อืม
โอ้ แมวปวดสอน โอ้ย
ใส่ผักใส่น้ำพี่น้องเลย หอม
อืมผักใส่
<coughs> เอาเบิ่ง มาโอ้ย ผักใส่หน้าบ้านคือเก่าพี่น้อง
พริกถ้าบ่เผ็ด
แซ่บบ่
หอม หอมบ่พริก เผ็ดเผ็ดดี บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
แจ่วบอง มื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้องฝนบ่ตก ตกเมื่อคืนนี้แล้ว อืม
เสียงนก หัวกะรอก
เขาเจ้าทางป่าหลังบ้านออกข้างบ้านออกพี่น้อง นกมาหลายขนาดนั้น นกมันออกมาจากป่า มีทุกสายพันธุ์นะ
ย่อย หอมเนาะเห็ดปวก
แซ่บแล้วแหละเนาะ
อืม แกงแซ่บมันเลยแซ่บ อืม นกอันนี้
นกหยัง
นกเอี้ยง
นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่า
เลี้ยงเจ้าอะ
อืม
มันแย่งอาหารกันบ่มันคือแลนโอ้มันได้ไส้เดือน ว่ามันฮ้องเฮ็ดหยัง เอิ้นลูกมากินอาหารมาจ้ะ โอ้โอ
ขยายพันธุ์เร็วนกเอี้ยง เต็มบ้านเต็มเมืองบ่ล่ะ หืมดอกจุ่มๆนี่หวานหวาน
อืม
อะไร การสิแกงเห็ดปวกมันแซ่บบ่ยากเลยพี่น้อง ว่าผมสิบอกมีวิธีอยู่
นี่ดีหยัง
ให้เมียแกง <laughs> นั่นบ่
ใส่ผงชูรสหลายๆ เดี๋ยวแซ่บแล้ว
อืมฮ้อน
หืม
พี่จังแกงเห็ดก็บ่ฮ้อน
ลมบ่พัด เผ็ดบ่พริก
อืม ใส่น้ำไม่สมน้ำพี่น้องเอาเจาะ สมหอม จมไปเลยไป อืม
หวานดีเนาะเห็ดปวก มันดีสวย อันบักพริกนางว่าไม่ใส่บักพริกหลายๆ
ฮะ
<laughs> พริกมาแต่บ้าน
แต่ร้านก็เผ็ดเลยเว้ย
บ่เผ็ดดอก เผ็ดนิดนึง
อืม ว่าบ่
อืม
ว้า ยิ้มเลยได้อพี่น้อง เบิดพอดี เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบูมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็มากินแกงเห็ดปวกพี่น้องกับแจ่วบองแซ่บคักคือเก่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ